ตามกฎหมายเนี่ยเอาอย่างนี้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยเราต้องสันนิษฐานว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
อืม
จะถูกกล่าวหาไม่ถูกกล่าวหาคนอยู่ข้างนอกคุกเนี่ยต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์หมด
ครับ
นะฮะและแม้ถูกกล่าวหา รัฐธรรมนูญก็บัญญัติว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้นะฮะจนกว่าศาลจะพิพากษาถึงที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ต้องไม่ปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นผู้กระทำผิดโดยเฉพาะการเอาไปขังเนี่ยมันก็ที่สุดแล้ว
อืม อืม
นะฮะนี่จับก่อนไปขังเนี่ยมันก็ขัดต่อหลักนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงว่าถ้ามีความจำเป็นต้องจับจริง ก็ให้ประกันตัวได้ นะฮะการประกันนี้เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ครับ
ในการที่ได้ประกันตัวแต่ถ้าจะไม่ให้ประกันก็ต้องมีเหตุ ว่าเขานะฮะมีเหตุนะน่าเชื่อว่าจะหนีไม่ใช่พนักงานสอบสวนเชื่อนะไม่ใช่ตำรวจเชื่อเองนะต้องมีเหตุเช่นขายบ้านขายช่องเตรียมซื้อเรืออะไรจะสปีดโบ๊ทไปโน่นนี่
อ๋อแปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่
มันต้องมีเหตุและพฤติการ ไม่ใช่คิดเอาเองพูดเอาเอง
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเผื่อว่าเขาจะหนี
โอ้ยคดีมันตังเยอะเดี๋ยวมันหนีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ใช่นะแต่ทุกวันนี้ก็ผิดมั่วกันไม่ให้ประกันเพราะว่าคดีใหญ่
แล้วปวิอาญาที่มีการแก้มีการแก้อะไรที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ในเรื่องประกันนี้ไม่ได้มีนะฮะแต่มันจะไม่เกิดการจับมั่วๆนะฮะ จับไม่มั่ว
โอเคมันไปแก้ที่ต้นทางเลย
และจับ แล้วได้ฟ้องเลย
โอเคเข้าใจ
นะฮะ
ครับผม
ครับจับขังแล้วประกันมันเรื่องเดียวกัน
จับขังประกันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับเพราะว่าเราจะไม่จับเขาถ้าเราไม่พบว่าเขาจะหลบหนีไม่พบว่าเขาจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไม่พบว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายที่จะก่อภัยอันตรายต่อสังคม
อืม
เราจะไม่จับเมื่อไม่จับก็ไม่ต้องขัง
อืม
ไม่ต้องขังก็ไม่ต้องประกันแต่ถ้าเรามีเหตุจับแล้วเนี่ยแปลว่าคนคนนี้ให้ประกันไม่ได้เพราะแปลว่าเราจับเขาเพราะเขาจะหลบหนีเราจับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนอันตรายเราจับเขาเพราะเขาจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเมื่อเขามี3เหตุนี้เราให้ประกันไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการให้การจับกับการประกันเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อไหร่ที่มีการจับเมื่อนั้นจะไม่ให้ประกันแต่เราจะไม่ให้จับง่ายเพราะว่ามันจะต้องมี3เหตุเท่านั้นเป็นไปตามหลักว่าเขาต้องมีสิทธิ์ในการสู้คดีถ้าเขาไปอยู่ในคุกเขาจะมีสิทธิ์ในการสู้คดีได้อย่างไรเขาจะหาพยานหลักฐานได้อย่างไรลำพังอยู่ข้างนอกเอาพยานหลักฐานไปให้ตำรวจ
ครับ อืม ครับ ยังยากเลย
ไม่รวบรวมก็ยังยากเลยแล้วไปอยู่ในคุกจะเอา
อืม
ความสามารถที่ไหนไปเอาพยานหลักฐานให้ตำรวจครับ
ครับ ครับ ของคุณเบนซ์ตอนนั้น
ครับ
เขาไม่ให้เราประกันเขาบอกว่าเพราะ
จริงเป็น pattern สำเร็จรูปครับเขาก็บอกว่าอัตราโทษสูงกลัวหลบหนีแค่นี้ง่ายๆ ก็คือประเด็น point หลักก็คือ
คือกลัว
กลัว
กลัวหลบหนี
อันนี้ไม่มีเหตุนะนี่คือคิดเอาว่ากลัว
ไม่ใช่อยู่ในกฎหมาย
เพราะอาจจะด้วยอัตราโทษสูงกลัวหลบหนีซึ่งมันก็มีเหตุเดียวที่จะทำให้เขาเชื่อว่าเราไม่หนีคือต้องเอาเราไปขังไว้
ใช่ไหมฮะ
แค่นั้นครับ
ครับผม
แต่จริงๆผมว่าการประกันตัวเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรจะได้รับ แล้วก็พฤติการของแต่ละคนมันแตกต่างกัน เราดูแต่ละคนก็ได้ว่าคนนี้มันมีความเสี่ยงที่จะหลบหนีหรือเปล่าไปยุ่งเหยิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วณตอนนั้นตอนที่เราไม่ได้รับการประกันตัวเราอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ย
ครับ ครับ
เขาทรีตเราเขาปฏิบัติต่อเราเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกับ คนที่ถูกตัดสินแล้วว่าผิด
คือเดิมทีเนี่ยเมื่อศาลมีคำสั่งว่าให้ประกันตัวเรือนจำก็ราชทัณฑ์ก็ต้องมารับตัวไปซึ่งอยู่ในเรือนจำเดียวกับผู้ต้องขังทุกคนที่เสมือนว่าคดีตัดสินแล้วอยู่ภายใต้กฎระเบียบเดียวกัน
อยู่ด้วยกันเลยเหรอ อยู่แบบนอนหลังชนกันอย่างนี้เลย
เหมือนกันครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยไม่ได้มีแยกแต่ว่าผมขอเสริมนิดนึงว่าตอนนี้ทางท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กับทางราชทัณฑ์เนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วซึ่งจริงๆมันเป็นปลายทางแล้วเราอยากจะแก้ตั้งแต่ต้นทางแต่เมื่อใดถ้าหากว่าศาลไม่ให้ประกันตัวจริงๆเนี่ยตอนนี้เขามีการจัดศูนย์เรือนจำระหว่างพิจารณาคดี
อ๋อแปลว่าถ้าไม่ให้ประกันตัวแต่ยังไม่ได้ตัดสิน
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ขังรวมกับ
เขาจัดสถานที่ใหม่ให้เลยก็คือเดิมทีเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพเขาระเบิดเอาผู้ต้องขังออกหมดเลย
นักโทษ
แล้วตอนนี้จะรองรับคนใหม่อย่างเดียวซึ่งมีการร่างกันอยู่ว่ากฎระเบียบการแต่งกายอาหารการกินพบญาติใกล้ชิดพบทนายความเนี่ยมันควรจะได้สิทธิ์ได้เต็มที่มากกว่าการที่คดีสิ้นสุดแล้ว
คืออาจจะเหมือนกักบริเวณมากกว่ากักขังไหมฮะ
คืออย่างเงี้ยเรื่องนี้ที่คุณเรนพูดเมื่อกี้ก็พูดกันนะอย่าหลงประเด็นนะฮะเดี๋ยวจะไปบอกว่าเอ้ยเพราะฉะนั้นก็ติดคุกแบบนี้เหอะต่อไปก็จะแยกให้สะดวกสบายมีอาหารการกิน
ครับ ถ้างั้นก็ไม่ต้องประกันเลยกลายเป็นสูตรสำเร็จว่าไม่ต้องประกันแต่ไปอยู่ในนี้
ก็ ไม่พูด ความหมายมันคือติดคุกอยู่ดีอะ
ครับ
ถูกป่ะฮะ
ก็จริงก็จริงก็จริง
เลิกคิดเลย
แต่มันเป็นแค่คุกอีกแบบ
มันต้องไม่มีคนพวกนี้โดยหลักการต้องไม่มีคนพวกนี้คนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้จะต้องมีคำพิพากษาติดคุกเท่านั้นโดยหลักการนะฮะ
ครับผม
เว้นแต่ว่าคนที่ไปก่อเหตุร้ายอันตรายระหว่างพิจารณาแล้วก็ว่าไปแต่อย่างนี้ไม่ใช่ทางแก้
ครับ ครับ อีกนิดเดียว สั้นๆเมื่อสักครู่ถามแล้วไม่ตอบคงไม่ได้แล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องตำรวจไม่รับแจ้งความยังไงนี่คุณผู้ชมส่งมา
ในนี้ฮะมีฮะในปวิทยาเนี่ยมีว่าถ้าตำรวจนะฮะคดีที่มีปัญหาเนี่ยให้การเข้าตรวจสอบ
ให้อะไรนะให้อัยการ
ให้อัยการเข้าตรวจสอบใช่ฮะนะคุณไปแจ้งความแล้วถูกรักคดีไม่คืบหน้านู่นนี่เขาไปร้องอัยการอัยการสอบสวน
แปลว่าก็ถ้าสมมติอ่านไปมีอะไรไปหาตำรวจแล้วเขาไม่รับแจ้งความผมไปหาอัยการก็คือไปฟ้องอัยการว่าฮัลโหลอัยการตำรวจเขาไม่รับแจ้งความฉัน
ไปแจ้งอัยการแต่นี้อัยการเขาจะดำเนินการตามกระบวนการแต่ไม่ใช่ตำรวจลอยตัวนะไม่ใช่อัยการจะมาทำนั้นแทนตำรวจแต่หมายว่าตำรวจคนนั้นมีเรื่องนะ มีเรื่องแล้วนะ
สมมติว่าผมไปแจ้งสมมติผมไปหาอัยการน้ำแท้ครับผมไปแจ้งความแบบนี้นี่เขาไม่รับแจ้งความผมอัยการทำอะไรฮะ
อันนี้แบบต่างประเทศเลยนะ
ครับ
ตำรวจไม่แจ้งความเดินไปหาอัยการอัยการก็โทรไปถามตำรวจพยานหลักฐานมีเท่านี้ทำไมไม่รับของเขา เขาจะรีบทำทันที
เพราะ
เพราะ
เขากลัวเขา
เดี๋ยวโดนดำเนินคดี
ติดคุก
157เหรอ
ใช่ครับเพราะอัยการดำเนินคดีตำรวจได้เลยได้ทันทีในต่างประเทศ
อัยการทำแล้วก็ดำเนินคดีด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าสั่งให้ทำถ้าไม่ทำนะ ไม่ทำก็ดำเนินคดีเลย
สุดท้ายสั้นๆจริงๆก็บอกให้จบแล้วนะเนี่ยแต่ผมอยากรู้ว่ามันอีกนานแค่ไหนฮะไอ้ที่แก้ปวิอาญาตรงนี้มันจะเป็นชิ้นเป็นอันออกมาฮะ
คือตอนนี้สสนะฮะโดยพรรคประชาชนเนี่ยเขาเป็นหลักแล้วก็มีสสเพื่อไทยด้วยร่วม
ครับ
28 ท่าน
ครับ
ลงชื่อเสนอประธานสภาไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้รอบรรจุนะฮะวาระสู่การพิจารณาเท่านั้น
ครับ ครับ
นะฮะจะช้าเร็วก็อยู่ที่กฎหมายต่างๆ
ถ้าผ่านปีนี้ไหมฮะ ปีนี้ได้ใช้ไหม
ปีนี้68ก็ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ
อ่ะโอเค
มีสิทธิ์เข้าสภา
ได้ครับรอติดตามกันต่ออย่างน้อยพอมีอะไรเคลื่อนไหวไปเป็นรูปเป็นร่างบ้างหลังจากที่เราอาจจะอึดอัดกันมานานนะครับแล้วเราก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาแต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมคิดว่ามันคือหนึ่งในกระดูกสันหลังหลักที่ขับเคลื่อนประเทศได้เรื่องของระบบยุติธรรมติดตามกันต่อไปและอย่าไม่สนใจและผลักเรื่องนี้ออกไปเพราะแบบโอ้ยากเกินไปไม่ฮะเราต้องช่วยกันติดตาม
นะฮะ